อย่า ตะโกนให้กองฟ้า คือสิบ่มีค่า ว่ารักเธอหมดใจ เฮือกสุดท้ายแล้วลมหายใจอาย ที่มันซื่อสัตย์เกินไปบทสุดท้ายมันเจ็บแม่นบ่ ว้าว สรุป คืออายอกหัก เจ็บหนัก ซ้ำถึกเตะการคอ สรุปสุดลงข้ามองเพราะตัวอกตะซอ ไหลมาให้พอนอโอ้น้ำตาออกมาโอ้ โอ้โอ้ เช
ค่อยเกิดมาวาสนาค่อยสุขล้นสับปะโดนดันไปชอบแต่เลขสี่ จักเป็นหยังแล้วแล้วค่อยมักแต่เลขสี่เลียงมันเป็นจังสีนี่ค่อยสีเราสู่ฟัง อยู่ขอนแก่นค่อยมีแฟนอยู่สี่คน อยู่อุบลกับสี่คนคือกัน ค่อยเลยตะเลิดเปิดไปอยู่เวียงจันทน์ค่อยบ่นึกบ่ฝันละว่าสีได้สี่คน โอ้ยโอ้ยวาสนาอยู่ยะราค่อยมีแฟนอีกสี่ อยู่ลอยเอ็ดค่อยมีแฟนอีกสี่แต่มาบ้านนี้บ่ทันได้สี่จากเทียสี่คักคักกะสี่คนคักคัก สี่คักคักกะสี่โยมคักคัก สาวมาล้ำคือน้องต้องจำจรไก่เทียน หาเต้นกินล้ำกินบางคนมองว่าตามต่อยคนคอยเย้ยเหยียดยาน แต่ละวันเมื่อยลา เอารถเป็นเฮือนนอน บ่มีหมอนโซฟามันเมื่อยไก่เทิงลาม หน้าเวทีป่านั่งฟาร์มกลางเว้นมาซนห่มม่วง ถูกบะมีมือสวงกินอดบางอิ่มบางล้างมือได้นางเฮา เล่นแต่แรงจนสอดเศร้า นึกว่าเป็นเวรกรรม ชีวิตสาวหมอลำมันซ้ำพอเพียงนี้ บ่มีแฟนมีสวงอยู่เดียวได้หลายปี ผ่าน มีบ่นอบ่าวผู้อยู่นาน ต้องการน้องไปห่วมนอน นา สมมุติน้ำไปตามท้องเรือง ข้าน้อยเองไม่น้ำแล้วว่าพระ
สมมติน้ำตามท้อง อ่า พระจังไหนเดี๋ยวนี้แม่
อันนี้เป็นอย่างสัน
เจ้าเป็นมอม
โอ้เป็นมอมติ
คอยเป็นพระ
โอ้อันนี้มอมอันนี้พระ
เออ หูจักได้ไหม
อืม
ผู้ใดศีลแก่ผู้ใดศีลอ่อน
เข้าใจแล้วข้าน้อย
ผู้เจ้าของมาบวชที่หลังเขากูตับเจ้าบาทเอง
เอออย่ายากกันไรถอ นั่น
โอ้ย เจ้าของเป็นพระเป็นสงฆ์อยู่ในถ้ำกินในผาเหลียงแล้วไปหาลองหาล่ำจังสันมันโมเมนแนว
เออ อาตมาก็ลองข้อเป็นสละมือนี่มือบุญมือศีลเนาะหาเทียบ
เออ
บุญขอสากทั้งเทียบบอกมาขอศีลขอพรมันจิตลองล่ำทำเพ่งไง เทศบ่ได้แต่ยากกันแหละค่าฟ้าค่าฝน
โอ้มันต้องได้ตัวเจ้าของเป็นพระเป็นเจ้าเป็นที่เพิงทั้งใจของโยม
อืม
ที่มานั่นมานี่จะไหนบ้า
ไปไปแม่ท้องดำหอดวัดแล้ว
แม่อ่ะ อ่า
มามาปะไป
สวย
โอ้ยมือนี้
เออ
เมื่อนี้ก็เป็น
คนสิมาหลายคักเพราะว่าเป็นมือบุญเขาสากเนาะ
ไอ้มือห้อมบุญตัวเฮา
เฮ็ดบุญหาบรรพบุรุษของเฮา
เอาโยมฝากเปิดพัดลมให้อาตมานะอาตมาฮ้อน
เอาอีฉันมันเป็นแม่นาคสิได้มือไปเปิดได้ตี
พัดลมเพิ่นซื้อมาถวายวัดบ่ได้ใส่เองเที่ย
โอ้ยมาหอดกับอุ่นอกอุ่นใจว่าตะได้เข่าเขตพุทธบาทไม่แห้งใจยาวๆขันโลด
เอ อกระทำมาลาละโยมเอ้ย
ดีแล้ว มือบุญมือศีล
อันกับ นมัสการเจ้าข้าพระคุณเจ้า
จ้าวัดจะดีก็มีบ้านช่วยบำรุง
เออ ใช่
เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย
ธรรมดา
พระกเทศที่อย่างมหันคือเป็นเสียงสีตึงตังอึมาลึกคือโคม
โอ้ยพระกันซ้อมเทศไว้หาโยมมามันสิบ่ได้สันดอก
เออ
โอ้ฮะ
ซ้อมให้ศีลให้พรญาติโยม
เออ
โอ้ฮะแถวออกพรรษานี่รับงานนิมนต์ไปหลายวันเลยซ้อมวันทอ
แอ นคณะสามปอ
ก็ซ้อมไว้
อืมคณะสามปอเพราะได้
อย่าว่าสันวาสีถอขาหน่อย
อันนั้นอันนี้ ไอ้หยัง
อย่างเนาะ
พระอีฉันขอทวงติ่งนี่ถอ
ช่วงหยังล่ะโยม
พระคุณเจ้าองค์นี้คือว่าสำรวมในการห่มผ้าแต่เจ้าข้า
โอ้ยก็ยังยาก
ห่มผ้าเหลืองคือห่มอูอยู่อาญาบ่คือผ้าเขียนต่อแต่เจ้าค่ะคือจังใด
โยมอาตมาเป็นพาบวชไม่เสียไปได้คือเพิ่นมันกับบ่คือโยมก็สิมายากอย่างนั้นอาตมาเนาะอาตมาผมได้เท่านี้กับปูนหัวเราไปอย่างโยมก็อยู่ส่วนโยมไปอย่างมาสั่งเว้านั่นเว้านี่แท้พระก็อยู่ส่วนพระมาเสือกเรื่องของโยมให้หยังโยมมาเสือกเรื่องของไผจังสิบ่ถูกต้องนี่คันว่ามาบัดมาว่าเอาแต่หัวจิงไข่มามึงเคยสิเอาเขาเอาปลามาจักเทียบ่บ่สำรวจมันสิยากอย่างเรื่องหยังตีเทธรณี
เอา อัน ข้าน้อยบ่ได้ว่ายากน้ำพระคุณเจ้าคือข้าน้อยทวงติงว่าให้ พระคุณเจ้านี่สำรวมจักหน่อยเนี่ยเพียงก็ห่มผ้าอูอยู่อาญาจังสิมันบ่เป็นตะคือ
โอ้
สงฆ์สิมา
หาเจ้าญาติโยม
ย
เทศแยกใช่ยี่ติ
ห่วย ถูกก็มาสิกไปตีกัน
พูดจักได้ไหมว่าเป็นเทศธรณีสงฆ์มาเว้านั่นเว้านี่บาปสิกินหัวชัมบเวสีสบาแดกสิแตกข้อมันเนาะมาหูจักหยังมาบุญมาสินแท้ๆเอาแต่หัวจิงไข่มาบ้านพ่อบ้านแม่มึงเอาหัวจิงไข่มาถวายพระปิ้งปลาปิ้งไก่มึงไว้แต่แตกแม่มึงหยัง
ถูกก็มาสิกไปตีกันมันแล้วซะ
ฉากนี้กูยอมแพ้
ไปลูกไปมันสวยแล้ว
เอา
มันสิท่าน
มาหอดวัดกันมาเถียงกัน
เอาป้าตาบุญมีกับ
กินปิ้งไก่
อีกอยู่เว้ย
มาตอนนี้สู่
น่ะปิ้งไก่ไม่ดำก็ไม่ดอกอันหลวงพ่อ
โอ้ท่านบ่เนาะว่าเป็นเพิ่นสันหรอบ่เนาะ
เออแม่ละโยมบ่ทันหอดเวลา
คุณคนกำลังหลาย
ท่านพระบ่เนาะเฮานี่เนาะ
ยังเนอบัด อ่า
โอ้ดีใจดีใจมื้อนี้มาหลาย
โอ้
คันสินั่งกับหูจักวัดจักว่าได้เด้อ
น้องดำ มาฮอดตาโดนละบ่
หลีกกันได้เด้อ
โอ้ยหกกะมาฮอดบ่ทันได้แต่งฮอดผ้าขาวดอก
เออ กูอยากมีบุญเขาสากจักปีละยี่สิบมือเบิ่งเด้
เอาไปหยังคือว่าจังสันเนาะ
เป็นหยัง
เอา
เจ้าค่ะ
แนวกินคือหลายเถอะวะ
เอาโอ้ย
ให้เอาแต่สัตว์ปีกกันเด้อมากกูจะสแตกได้จักแนวเด้อ
มันเป็นหยังเด้อดิ
อ้าวสัตว์ปีกบ่ได้อาตมาเป็นโรคเก้า
โอ้ ว่ายเขาเป็นพระเขาจะไปเทศกินจังได
บวชบวชจักปีเหรอครับ
โอ้ยบวชบ่ทันพ่อปี
ปีหน้าสิเป็นโรคสิบ
นั่น ไม่ใช่เสียกเรื่องของอาตมาปะนี่
ขึ้นตำแหน่งให้แท้ เออก็
เอา
เป็นพระบ่นี่
ธรรมดาละโยม
มาฮอดมาถึงแล้วกะ ถวายของท่านเฮาส่วนตัว
เอ อ
ถวายตอนแล้ว
เป้าถวายมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าครับ
อ่า
มีเรื่องสงสัยไหมฟังได้บ่
สงสัยอยู่ผ้าอีหยังคือปากแดงสิสิ
อ่า
อ้าว
หน้าขาวขาวๆแม่
เออแม่นตัวล่ะ
เออ
เรียกสิมายากเนาะอาตมาอาตมาท่านวดอาตมาสิศพแตกมันสิเป็นหยังอยู่หันมาเสียงโยกโยมกับอยู่ส่วนโยมเป็นหยัง
ผมก็สงสัยอยู่
สิมาเว้านั่นเว้านี่เห็นหยังมือนี่มือบนมือสิกูสิเตะหีขึ้นฟ้าตกลงมาข้างปลายธาตุจำได้ล่ะ
บ่แม่นแต่ว่า ปากพระมันต้องมาเป็นแบบนี้แต่ว่าคิ้วมันกะโกงไหมตากระดำไหมคือหมีแพนด้านี่ไหม
อากะกองมันเลี้ยงเขาว่าเป็นหยังดอกหมีเพชรดงเพชรนากะสามอาตมาอยู่ในปีเพศบรรพชา
แต่ว่าหน้าขาวเกินไปส่วนมากมันดังกับหูดังกระดำนี่ไหมปากกระแดงนี่มันเป็น
หน้าขาวนี่อาตมากะขาวธรรมชาติถึงมาเรียกหยัง ปากกระแดง
โอ้
พระเอา
จังเลย
ย
ไหนแล้วมัน
โอ้ยแล้วมาสำรวมทั้งพระทั้งโยมตัวละบาดใดเนาะ มาวัดมาวัดนั่นใดจังเป็นจังซี่มีอะไรก็มาถวายเพิ่นแท้แม่
เช่นที่สิว่ากับพระนี่
พระกับพ่อพระผู้ใดต่อยผู้ใดซุ่นกับผู้ใดเป็นเขี้ยวของน้องของน้อง
อากสิมาต่อยอาตมาอาตมาเป็นพระแม้เป็นไงในวัดนี่แม้สิเว่าหยังอยู่หันอาต
เป็นใจกับแมนยุทธบาญาติโยมในพระนามาถวายเพิ่นหาในมาถวายพระคุณเจ้าพระ
เธอเป็นโยมเธอก็อยู่ส่วนโยมเธอจะเว่าหยังจังสัน มันถูกต้องไหมเธอจะเว่า
แม่อยู่ผมหา
สงฆ์เจ้าต้อง
หยัง
แนว
สำรวมมานี่
สิฮะ
มาถวายนี่มัน
จะไปจังเสียมัน
เธอที่ว่าจังสิ
โอ้
บ่แม่น
มันถูก
ว่าสิมา
มันบ่คือ
ต้องไหม
วัดได้
ย
แต่แม่
แต่ละมือแต่
เธอ
เว้ย
ละเว้นนี่มัน
หมาสี่แม่มึง
เขาไม่ได้วัดได้ว่าแท้นี่กันเป็นหยังนี่ก็ได้ เขาได้ฉันงามๆจะไม่เห็นติ
มันก็เป็นน้ำมึงตัว
ยังมาออกมึงนะเพิ่น
มันก็เป็นน้ำทันตัว
เออกะว่าจังสั้นเนี่ยท่าน
นิมนต์เด้อเจ้าค่ะมันสิกลายเวลาอีฉันก็แห้งฝ้าวไปทางอื่นอยู่เจ้าค่ะ
เออ เห็นบ่แม่ออกเพิ่นเป้ามันแค่จะเถียงกันอยู่ที่แตกวะ
เออเย็นเย็น
กูว่าเงินแท้จังไรก็เลยเพ่น
เออมันสิเลื่อยเพ่นก่อนดิเอา
ไม่สิแตกหรอกกูเบื้องแล้วอยู่นี่
ใส่กันนะมาตูใส่กันลูกผู้ใดมีหยังกับตูใส่กันในเพิ่นรับแค่เดียวตูเลยเออ
เจริญพร
สาธุสาธุสาธุ
เจริญพรเอาเอาเอามาเอามาแตะแตะแตะมือเอามา
แตะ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 
เออแตะแล้ว
อืม
อันปัจจัยคอยถวายที่หลังก็ได้ดอกเอา
อ่ะคือบ่ปัจจัยถวายก่อนโลดมันยังห้าเทียมันฝาก
เอากะฉันนะอยู่เนื้อกินสักก้อนปัจจัยคอยถวายที่หลัง
เออ เอาแป้งมาให้แม่ เอาแป้งเพิ่น
เอา
เอาไว้ท่า
มันมีอยู่ที่ขนมบูเต้
บ่แมน
ยัง
เอก
แม่กูน้ำมา
โอ้ยบุญข้าวสากมันก็จะมากินข้าวสากอะไรเฮ้อ
สำรวมแนมาหา
เออเลย เอาเอาถวายแล้วรับศีลรับพร
รับศีลรับพร
พนมมือขึ้นแล้วลูก ตั้งใจดีๆเด้อ
สาพินติโย ไม่อย่างต่อ
แม่หยังแม่ออกต่อ
วิวัฒชันติ
วิวานชันต
ฉันเตรียมความ
ิ สะ ไม่ยัง
ความน้ำความความสะเอา
ได้ได้ได้ ไม่ยัง
เอาเทศ
กะรู้อยู่ว่าเทศมันโมเมนความ
เอาไม่ออกเขาบอกหูจังยังดอก
ทางไม่ออกเขารู้เนี่ยมึงถามไม่ออก
นี่
ต่อไปว่าอย่างไหน
บ่หูจักจังได
มันยังแน่ล่ะไม่ออก
เอาสิ วิวัชชันติสัพพโลโควินาสตุมาเตภวัตวัน
โอ้ยบ่ได้ดอกเง่าพด
เงาโพด
เอาอันเท่าใดซะเนาะ
เออ
เออ
เอาอันธนัตโลด
เอาอันถนัดซะ นะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหะโตอะระหะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตตัสสะ
อะระหะโตนะโมตัสสะสัมภะวะโต
ภะคะวะโต อะระ
นะโม อะ
หะโตอะตัสสะภะคะวะโตอะโมตัสสะภะคะวะโต
โตสัมโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะภะคะวะโต
หมาสี่หมาสี่แม่มึง
เอา
เป็นพระจังไดสิมาสวดจังหวะเราจังหวะแลบจังไดเดี๋ยวนี้แม่
เอาให้พรไหมโยม
อันนี้พ่อนแมันบ่เนี่ย
พรพร
โอ้ย
ธรรมดา
ธรรมดา
หลวงพ่ออย่าอยู่ไกลเด้อนั่นเพิ่นเอามาถวายนั่นเพิ่น
เออ ไม่ยัง
กันอยู่ไกลสิเขินเด้
ไม่ยัง
ผักหอม
โอ้ กูที่โตกันย้อนฝั่งนี้ล่ะกูเบิ่งแล้ว เอาสารเขาแล้วอย่าเฝ้าไปใส่แล้วบอกไม่ออก
แต่เวลาฉันเข่าฉันน้ำเออ
บอกไม่ออกอย่าเฝ้าหนีนะตา
เอา
ไม่ออกจะเฟิ่มนี้เด้อฉันเข่าฉันน้ำแล้วก็ไปยายเข่าสากซ่าแล้วก็มาล้างถ้วยล้างบ้วงซะก่อน
ล่างด้วย
เอา
เอา
อีฉันว่าสิน ยายเขาสักแล้วสิฟ้าวเมื่อไหมจ้า
เอาสิฟ้าไปสายถ้วยซ้ำน้ำมกรเสอัตมากับหลวงพ่อนี่ติเป็นผู้ล้างมามาสั่ง
เออ
มันบ่แม่นจังสัน
เบาเถอะ
อ้าวพระคุณเจ้า
ไม่อย่าง
อันแม่ท้องดำเนี่ยเพิ่นไม่รูปไม่หลานเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าถาเจ้าคุณเพิ่นต้องไปส่งเขาส่งน้ำ
แม่น
ไผกับมิลูกมิเต้าทั้งนั้นล่ะกะล่างถ้วยล่างจานถ้ากะน้ำน้ำพ่อสามชั่วโมงก็ล่างถ้วยล่างจานสุด
บ่หลวงพ่อครับ
เอาข้าน้อยว่าถ้วยจานมันบ่หลายในหมู่ข้าน้อยจะพากันล้างเองซะนิดเดียวนี้
ล่างแล้วก็คอยเมีย ยะสว่าให้พระฉันแล้วต้องให้พระล่างเองเถิน
ลูกเพิ่นเฮ็ดงานอยู่
เดี๋ยวนี้ถ้วยซ้ำ
วัด
ทงอยู่
นั้นมาก่อน
ใดมันก็บ่
ทานี่
มันบ่หลายใจเบ็ด
เคยมียักเทียดอ
เทียเพิ่
แต่หมู่
กว่าให้
นไปส่ง
อีฉันจะ
พระล่าง
เขาส่ง
ล้างเอง
ถ้วยล่าง
น้ำบ่
เพราะว่ามันบ่ได้
จานเองล่ะไผบ้าน
ทันเฮ็ดจังไดลูก
หลวงได้หลาย
เมียง
เพิ่นน่ะหิวข้าวไตแล้ว
เพราะแต่ยาก
มนกุฏิ มนมอมมน
อ้าวทุกคนรับศีล
รับสิจะได้รับไปแห้งเหรอแม่
เอาเอาเจ๊ หากินศีล
นิมนต์นิมนต์โอ๊ย ไม่แม่นจะบอกไอ้บุญมี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาตมาลืมเกิบ
เอาเกิดผู้นี้ของหลวงพ่อสันติ
เอาเกิบมาให้อาตมาเนี่ย
เอาเอาถวายเพิ่นแน่เอาถวายเพิ่นแน่
ขอบคุณจ้า
จ้า
เอาเป็น
ไม่หยังสิเรื่องหยังอีกล่ะนี่
เป็นพระจังไดคือเว้าจ้า
เอากระพระเป็นกระเทยเนาะ
ไปสไอ้บุญมีไปใหญ่เขาสาวแล้วก็เฝ้า
ไปลูกไป แล้วแล้วเขาก็ไปใหญ่เขาแสกตัวลูกไป
ปะปะปะโอ้
จ้า
โอ้ยเนาะไป
โอ้ย
จะเป็นนายพระกับเน้นองค์นี้เด้
ไปเฮากระไรไปหายายขอสาก แม่ท้องดำแล้วก็ยังสิได้ไปส่งเขาส่งน้ำลูกเราอยู่
ยายเขาซัก ปล่อยก็แห้งฟ้าวคือกัน
ไปเถอะไป แล้วแล้วเจ้าก็ออกไปส่งเขาลูกทั้งไห้ทั้งหน้าเด้อ
จ้าอ้าย
ไปทนตัวเฮาก็ได้ พร้อมว่าแล้วที่ย่ายยางทางสิเดินแม่นบ่นี่แบม
มันบ่แมนพ่อ พ่อเขาตะคบกับแม่ได้ไหมไหมมันบ่
แม่ลูก
แมน
เก็บไว้เก็บอันนี้ไว้เก็บไว้เก็บไว้
เดี๋ยวไปเฮ็ดอย่างลูกเหรอ
เอา จะได้ไม่ห่างกันไกล
โอ้ย ปอบมึงไอ้กันไก่กูอยู่ในกระตาผมกับไปเหลียวเห็น
ได้ไฟ
พี่นากูจะไปเป็นแม่ขั้วดอกเหรียญเอาเองรถตลกสูนั่น
โอ้สบะ
แต่มันคือหัวหน้ามันตัว
จะไปซอยไม่ยัยหอยดอกหัวหน้ากะเรียนตลกเอาเองได้จะใส่จ้างกูมาหยังคันว่าพระเอกมุใส่สุดเพชรเหรียญยุ่ยหยาบหยาบอยู่นี่ขึ้นมากกับมิตรมุก กูก็เลยสิตกงานกูหนีดอก